หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปีก่อน บนแผ่นดินของไทย ถูกปกครองด้วยไดโนเสาร์มากมายหลายชนิด แต่บนท้องฟ้าเป็นโลกของเหล่าเทอโรซอร์ เทอโรซอร์คือสัตว์เลื้อยคลานบินได้ที่ประสบความสำเร็จที่สุดกลุ่มหนึ่งของโลก พวกมันเป็นสัตว์ไม่กี่ชนิดที่มีวิวัฒนาการด้านความสามารถในการบิน โดยเป็นสัตว์กลุ่มที่สองที่โบยบินขึ้นฟ้าได้สำเร็จหลังจากพวกแมลง แม้จะมีหน้าตาคล้ายไดโนเสาร์ แต่พวกมันเป็นเพียงสัตว์เลื้อยคลานญาติสนิทของไดโนเสาร์ที่มีบรรพบุรุษร่วมกันเท่านั้น เทอโรซอร์กับไดโนเสาร์อยู่ร่วมกันมาช้านานตั้งแต่ยุคไทรแอสซิกจนถึงยุคครีเทเชียส โดยมีหลักฐานเป็นซากฟอสซิลกระจายตัวอยู่ทั่วโลก ไม่เว้นแม้แต่ในประเทศไทย แต่ถึงอย่างนั้น ฟอสซิลเทอโรซอร์ของไทยกลับยังคงมีน้อยเหลือเกิน
ครับสำหรับการศึกษาเทอโรซอร์ในประเทศไทยนะครับก็ที่ผ่านมายังมีค่อนข้างจำกัดนะครับเพราะว่าฟอสซิลของเทอโรซอร์เนี่ย ค่อนข้างพิเศษนะครับเนื่องจากเขามีความเปราะแล้วก็บางนะครับเหมือนกับกระดูกของนกเลยนะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการที่จะเกิดเป็นซากดึกดำบรรพ์เนี่ยค่อนข้างจะยากเมื่อเทียบกับสัตว์มีกระดูกสันหลังกลุ่มอื่นๆนะครับโดยในประเทศไทยเนี่ย เทอโรซอร์ชิ้นแรกนะครับถูกค้นพบแล้วก็มีรายงานในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับโดยดร.อิริก บุกโตแล้วก็คณะนะครับก็จะเป็นชิ้นส่วนที่แข็งที่สุดของสัตว์นะครับก็คือฟันนั่นเองนะครับ ฟอสซิลชิ้นแรกเนี่ยถูกพบในโบสถ์หินเสาขัวนะครับในยุคครีเทเชียสตอนต้นจากแหล่งภูพอกจังหวัดสกลนครนะครับเป็นฟันของเทอโรซอร์นะครับกลุ่มออนิโทไคริดนะครับหลังจากนั้นก็เริ่มมีการรายงานนะครับการค้นพบของฟันเทอโรซอร์เพิ่มเติมนะครับก็จะมีที่แหล่งภูดินแดงจังหวัดนครพนมนะครับมีที่นครราชสีมาแล้วก็มีที่โคกผาส้วมนะครับอยู่ที่อุบลราชธานีนะครับที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นส่วนที่เป็นฟันทั้งหมดนะครับโดยชิ้นที่จะเป็นกระดูกระยางหรือแขนขาเนี่ยก็เพิ่งมีรายงานจากแหล่งภูน้อยนะครับเป็น ยุคจูราสสิกตอนปลายนะครับก็จะเป็นส่วนกระดูกต้นแขนนะครับหรือฮิวเมรัสของเทอโรซอร์มีหางนะครับกลุ่มแรมโฟริงคอยนะครับ
ตลอดกว่า สี่สิบ ปีแห่งการวิจัยด้านบรรพชีวินไทยที่ผ่านมา แม้จะมีการค้นพบเทอโรซอร์อยู่บ้าง แต่สิ่งใดล่ะ ที่ทำให้การค้นพบครั้งนี้พิเศษกว่าที่ผ่านมา
ครับสำหรับการค้นพบครั้งใหม่ของเราเนี่ยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างพิเศษเลยนะครับเพราะเป็นการค้นพบชิ้นส่วนกะโหลกของเทอโรซอร์เป็นครั้งแรกในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับโดยส่วนที่เราพบเนี่ยจะเป็นส่วนปลายนะครับของปากบนยังมีฟันด้วยนะครับที่พบอีกห้าซี่นะครับโดยชิ้นส่วนของกะโหลกเนี่ยถือว่ามีความสำคัญมากๆในการศึกษาฟอสซิลของสัตว์มีกระดูกสันหลังเพราะว่ามันเป็นส่วนที่บอก character ลักษณะต่างๆของสัตว์ได้มากที่สุดนะครับหลังจากทำการศึกษาวิจัยแล้วเนี่ยเราก็พบว่ามันเป็นเทอโรซอร์ชนิดใหม่ของโลกนะครับซึ่งเราตั้งชื่อสกุลของมันว่าการูแดปเทอรัสนะครับหมายถึงปีกครุฑ นะครับแล้วก็ คำระบุชนิดนะครับเราก็ตั้งชื่อว่าบุฟโตตินะครับโดยเป็นการให้เกียรตินะครับกับดรเอริกบุฟโตนะครับซึ่งท่านก็เป็นนักบรรพชีวินวิทยาชาวฝรั่งเศสนะครับที่เข้ามาศึกษาฟอสซิลในประเทศไทยนะครับตั้งแต่ยุคบุกเบิกเมื่อประมาณ สี่สิบ กว่าปีที่แล้วนะครับ
การูแดปเทอรัส เทอโรซอร์ชนิดแรกของไทย มันมีความยาวจากปีกซ้ายจรดปีกขวาราวๆ สองจุดห้า เมตร การูแดปเทอรัส เป็นเทอโรซอร์ที่มีความโดดเด่นมาก มันเป็นเทอโรซอร์ในกลุ่มที่เรียกว่า นาโทซอรีน ที่มีฟันลักษณะพิเศษช่วยในการจับเหยื่อขนาดเล็ก โดยพวกมันมีขาที่ยาวเรียว ทำให้เดินลุยน้ำได้ดีอีกด้วย
การูแดปเทอรัสนะครับก็อยู่ในกลุ่มของเทอโรซอร์ที่มีหางสั้นนะครับแล้วก็มีนิ้วปีกที่ค่อนข้างยาวนะครับเป็นกลุ่มของเทอโรซอร์ที่เรียกว่าเทโรดักทิลอยนะครับเป็นอันดับย่อยที่มีสมาชิกหลายตัวนะครับที่เรารู้จักกันดีอย่างเช่นเทอราโนดอนนะครับที่มีหงอนไร้ฟันนะครับหรือว่าเควสซาโคเอลัสที่มีขนาดใหญ่เหมือนยีราฟแล้วก็มีคอยาวนะครับจากลักษณะของกะโหลกปากที่พัฒนามาสำหรับการจับเหยื่อที่แขวนลอยอยู่บนน้ำนะครับเราบอกได้ว่ามันเป็นสมาชิกนะครับในกลุ่มทีโนแคสมาติดนะครับซึ่งเป็นเทอโรซอร์ที่มีลักษณะปากค่อนข้างเฉพาะเลยนะครับและเมื่อเราพิจารณาจากฟอสซิลนะครับเราจะเห็นว่าส่วนปลายของปากของการูแดปเทอรัสเนี่ยมีลักษณะ แบนออกด้านข้างนะครับคล้ายกับช้อนนะครับแล้วก็มี เบ้านะครับของฟันนะครับยื่นออกมาด้านข้างนะครับรวมถึงฟันของเขาเนี่ยก็จะยื่นออกมาตั้งฉากกับขากรรไกรอันนี้เป็นลักษณะเฉพาะของเทอโรซอร์นะครับในกลุ่มนาโตซอรีนนะครับซึ่งสมาชิกของนาโตซอรีนที่พบนะครับในโลกเนี่ยมีน้อยมากๆนะครับส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ในทวีปยุโรปนะครับในช่วงยุคจูราสสิกนะครับเพราะฉะนั้นการค้นพบการูแดปเทอรัสในประเทศไทยเนี่ยก็เป็นการเพิ่มข้อมูลที่สำคัญของกลุ่มนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับว่ามันมีการกระจายตัวมาถึงเอเชียนะครับรวมถึงการูแดปเทอรัสเนี่ยก็เป็นนาโตซอรีนที่มีอายุน้อยที่สุดจนถึงตอนนี้ครับ
แม้การศึกษาด้านไดโนเสาร์ของไทยจะเป็นแนวหน้าของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่การศึกษาด้านเทโรซอร์ถือเป็นเรื่องใหม่สำหรับประเทศเรา ด้วยตัวอย่างที่น้อยชิ้น ดังนั้นเทโรซอร์สกุลแรกของไทยนี้ เราจึงจำเป็นต้องพึ่งพาความช่วยเหลือจากเครือข่ายนักบรรพชีวินวิทยาจากนานาประเทศ ทั้งประเทศจีนและบราซิล สองประเทศที่มีฟอสซิลเทโรซอร์มากที่สุดในโลก
My name is Rodrigo Pegas, and I am a researcher from the University of São Paulo, Brazil. This group is characterized by a spoon-like expansion of the snout, similar to present-day bird called spoonbill. And the Gnathosaurians also had lateralized alveoli, tooth sockets, from where very elongate teeth came out. So these uh, expanded snout with the very long teeth, they were an adaptation for grabbing fish. So these pterosaurs were fish eaters. The new Thai fossil has this morphology. It's very similar to the other Gnathosaurians from Portugal and England and South America and Germany. And uh, but it's, this, it's distinct. It has a few differences, such as a keel on the dorsal surface of the snout that uh, demonstrate it is a distinct species.
เทอโรซอร์ชนิดนี้ถูกค้นพบที่จังหวัดสระแก้ว ซึ่งแหล่งนี้เป็นแหล่งซากดึกดำบรรพ์ในภาคตะวันออก และเป็นแหล่งฟอสซิลไดโนเสาร์ไม่กี่แห่งที่ไม่ได้อยู่ในภาคอีสาน
สำหรับในประเทศไทยนะครับ ก่อนหน้านี้การค้นพบซากดึกดำบรรพ์ของสัตว์มีกระดูกสันหลังเนี่ยส่วนใหญ่จะเจออยู่ในกลุ่มหินโคราชของภาคอีสานนะครับ เอ่อเป็นเวลาเกือบ สี่สิบ ปีมาแล้วนะครับ จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ เอ่อเจ้าหน้าที่ของอุทยานแห่งชาติปางสีดาจังหวัดสระแก้วนะครับ ก็มีการแจ้งมาที่กรมทรัพยากรธรณีนะครับ ว่าเจอกระดูกนะครับคล้ายกับไดโนเสาร์นะครับ ฉะนั้นทีมสำรวจของกรมทรัพยากรธรณีในขณะนั้นนะครับ ก็เลยเดินทางเข้าไปสำรวจไปตรวจสอบนะครับ แล้วก็พบว่ามีกระดูกของไดโนเสาร์รวมถึงสัตว์อื่นๆนะครับ ในบริเวณอ่างเก็บน้ำพระปรงนะครับ จังหวัดสระแก้วนะครับ ก็หลังจากนั้นก็เป็นการเริ่มบันทึกหน้าใหม่ของการค้นพบสัตว์มีกระดูกสันหลังในภาคตะวันออกของประเทศไทยนะครับ ฟอสซิลที่เราพบในแหล่งพระปรงนะครับ ก็มีความคล้ายคลึงนะครับ กับสัตว์ที่เราเจอที่หมวดหินเสาขัวของภาคอีสานนะครับ ซึ่งเป็นยุคครีเทเชียสตอนต้นนะครับ โดยฟอสซิลที่เราพบเนี่ยมีทั้งหอยกาบน้ำจืดนะครับ ฉลามน้ำจืดโบราณนะครับ กลุ่มไฮโบดอน เฮเทโรไทโคดัส กาฟุตเอนซิสนะครับ มีพบกระดองเต่า ฟันจระเข้ ฟันไดโนเสาร์ กระดูกของไดโนเสาร์ด้วยนะครับ ซึ่ง ลักษณะเหล่านี้ทำให้เราตีความว่าสภาพแวดล้อมที่นี่เคยเป็นแหล่งน้ำโบราณมาก่อนนะครับ แล้วก็จนถึงตอนนี้อายุก็น่าจะมีความเทียบเท่านะครับ กับโบสถ์หินเสาขัวของภาคอีสานครับ
จะเห็นได้ว่าในอดีตกาลโลกของเราไม่ได้มีเฉพาะไดโนเสาร์ สัตว์ดึกดำบรรพ์ร่วมยุคถูกพบและได้รับการศึกษาอยู่ทั่วโลก ประเทศไทยเองก็เช่นกัน นอกจากการูแดปเทอรัสแล้ว ยังมีสัตว์เลื้อยคลานทะเลอย่างไทซอรัส ตลอดจนเต่าและจระเข้โบราณ สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกยุคแรก หรือแม้แต่ปลาดึกดำบรรพ์ ที่ช่วยเติมเต็มความหลากหลายของระบบนิเวศยุคบรรพกาล ดังนั้น การค้นพบเทอโรซอร์ชนิดแรกของไทยในครั้งนี้ ก็เหมือนเป็นการเปิดม่านใหม่ ให้วงการบรรพชีวินวิทยาไทย ได้ขยายก้าวไกลไปยังมุมมองใหม่ๆ ที่ยังคงรอการค้นพบและศึกษาวิจัยต่อไป